สาวตรังพลัดถิ่นสวัสดีค่ะ วันนี้สาวตรังจะเอาเสื้อผ้ากองนี้นะคะ เอาไปใส่ตู้บริจาคที่ในหมู่บ้าน เสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้แล้ว กลัวเล็กลง <laughs> สาวตรังตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เลยใส่ไม่ได้ ก็มีอยู่ไม่กี่ตัว พอส่วนมากก็จะเอากลับไปบ้านที่เมืองไทยด้วยเนาะ แต่พวกนี้ก็คือว่ามันไม่สวยแล้วอ่ะ ก็เลยเอาไปใส่ตู้บริจาคเพื่อก็จะได้เอาไปให้ที่ประเทศจีนได้ใส่กัน ก็มีเสื้อของสามีด้วยสองตัวที่เขาไม่ใส่แล้ว โอเค เดี๋ยวตามสาวตรังไปด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ ใส่ถุงแล้ว ทางดีมาก อยู่ไม่ไกลจากบ้านสาวตรังค่ะ ประมาณสัก 500 เมตร น่าจะได้ ไม่ต้องขับรถไป ถือว่าเดินเที่ยวไปในตัวเนาะ ออกกำลังขาไปด้วย เพราะสาวตรังไม่ออกจากบ้าน 2 วันละ มันเย็นจนไม่อยากจะออก อ้าว มีรถมาข้างหลัง ออกอยู่นะคะ มีแสงแดดอยู่ แต่ไม่มาก เราข้ามไปถนนฝั่งนู้น ดูแล้วไม่มีรถข้ามได้ <coughs> ก็ยังมีลมเย็นอยู่อีกนะคะ สังเกตดูได้ตามรถ ก็จะยังมีน้ำแข็งติดอยู่ ก็แสดงว่ายังหนาวอยู่อีก แต่เราก็มีทางสำหรับให้เราเดินไม่ต้องกลัว เนี่ย ทางนี้ที่สาวตรังจะต้องเดิน โอเค เดินได้ไม่เป็นไร เดินไปทางนี้ก็ได้ ค่อยๆ เดินไป เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ายังมีหิมะปกคลุมอยู่ และพยากรณ์อากาศก็บอกว่าวันนี้จะยังมีหิมะตก แต่สาวตรังคิดว่าคงจะไม่ตกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า เมฆไม่ได้หนามาขนาดนั้น เดินไปเรื่อยๆ อีกไม่นานเราก็จะถึงจุดหมาย อ้าว เจอแล้ว มองถนน ไม่มีรถ อันนี้คือโรงเรียนอนุบาล และสถานที่รับเลี้ยงเด็ก ที่พ่อแม่ไปทำงานนะคะ ประมาณ 3 ขวบ หรือเด็กก่อนวัยเรียนอนุบาล ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ นี่คือตู้บริจาคเสื้อผ้า ที่เรามีเสื้อผ้าเก่าๆแล้วก็เอาบริจาคได้ รองเท้าก็ได้นะคะ รองเท้าเดี๋ยวเรารอบหน้าของคุณสามี คือเสร็จจากใส่ตู้บริจาค อ๋อ อันนี้ยังมี อันนี้สำหรับใส่ขวดนะคะ ขวดไปเป็นกระเบื้อง อันนี้สีขาว สีเขียว สีน้ำตาล ไปตามลำดับนะคะ ไปเดินเที่ยวกันต่ออีกสักพัก เดี๋ยวจะได้กลับบ้าน